สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของคุณแม่คนหนึ่งให้ฟังนะ คุณแม่บอกว่านั่งอยู่แล้วก็มีเด็กสาวก็มีผู้หญิงสาวนะคะ สาวสวยมาก เป็นคนสวยมากขาวจั๊วะผิวขาวจั๊วะนะคะ แล้วเขาก็พูดว่าแม่จับนมหนูหน่อยค่ะ จับนมหนูหน่อยค่ะ เป็นไง เป็นยังไงคะแม่คนที่ฝันก็จับนมดูนะคะ คือนั่งอยู่ข้างหลังกันเนี่ย ก็จับนม อ้าว นมแข็งปึ๊กเลย แล้วเขาก็หัวเราะนะ ในฝันก็หัวเราะนะ แล้วแม่ก็บอกว่า ฉันแก่ปานนี้แล้วนะ ฉันก็ยังไม่เคยฝันว่าจับนมใครมาก่อนเลยนะ ก็ขำไง แล้วคนฝันก็แปลความว่า 714 ก็คือผู้หญิง 4 นม 1 จับ 1 นะคะ สำหรับ อันนี้ความฝันนี้นะคะ ดร.แต๋วก็จะแปลความแบบนี้นะคะ แปลความว่าไอ้ที่ฝันว่าแม่จับนมหนูหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ เขาหมายถึงว่านั่งทำขนมเทียนด้วยกันไง นั่งทำขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนเขาเรียกว่าขนมนมสาว แล้วขนมนมสาวเนี่ยก็จะทำในช่วงของการเข้าพรรษา แล้วก็การออกพรรษาอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ว่าขนมเทียนเนี่ยจะต้องเข้าพรรษานะ วันอาสาฬหบูชาเนี่ยพวกเราก็จะนั่งทำขนมกันนะคะ วันรุ่งขึ้นน่ะจะเป็นวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชาก็จะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ถ้าวันเข้าพรรษาก็คือ 1 ค่ำเดือน 8 แรม 1 ค่ำเดือน 8 นะ มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีเลข 15 แล้วก็จะมีเลข 18 ประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้แม่บอกว่า เอ้ยเนี่ยไปจับนมเขาแล้วนมแข็งปึ๊ก ไอ้ตรงนมแข็งปึ๊กเนี่ยก็หมายถึงเทียนเข้าพรรษา ไอ้ตรงนั้นคือเทียนเข้าพรรษานะ ไอ้ที่นมแข็งนะ แล้วนมแข็งก็คือนมเทียนเข้าพรรษา ส่วนการถวายเทียนเข้าพรรษานะคะ เราก็จะต้องถวายก่อนเข้าพรรษา ก็คือจะต้องถวายในวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 แล้วพอหลังจาก วันเนี้ยไม่ได้แล้วนะ พอเข้าพรรษาแล้วถวายไม่ได้แล้วนะ แล้วทีนี้แล้วการจับนมเนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องของวันมะเร็งเต้านมนะ วันมะเร็งเต้านมสากลก็คือวันที่ 7 ตุลาคมของทุกปี แล้วผู้หญิงที่อายุ 35 ปีนะคะ ก็จะต้องไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ก็เลยทำให้ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นเลข 35 หรือเลข 15 กันเนาะ ก็เลยแบบคิดในใจอยู่ว่าจะเอาเลข 35 หรือ 15 ดีนะ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ย เพราะว่าเต้านมถ้านมสาวเนี่ยมันก็จะเลข 15 แต่ถ้าเต้านมเนี่ยมันต้อง 35 ก็เลยเอ๊ะฉันจะเอาเลขอะไรดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันเนาะ <laughs> จะไป 15 หรือจะไป 35 เนาะ แต่ข้างบนก็คือ 739 937 ประมาณนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ มันมีอีกฝันหนึ่งก็คือมันก็มีผู้หญิงคุณแม่อีกคนนะอายุ56นะคะฝันว่าผู้ชายอายุ65เนี่ยมานอนด้วยนะคะแต่ไม่ได้บอกว่านอนด้วยเนี่ยปั๊มหรือเปล่านะแต่ก็คือคุณแม่บอกว่าขอเงินคนที่มานอนด้วยเนี่ย 10,000 บาทอ่ะ1 บาท 10,000 บาทก็มีเลข1กับเลข0ใช่ไหมล่ะก็สื่อถึงเรื่องของวันออกพรรษา วันออกพรรษาปี 2565 จะตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ก็เลยเอ๊ะเลข 10 นี่จะเป็นเลข 28 หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเป็นพรรษาของเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ไงคะก็เลยเอาเลขอะไรดีกันเนาะเนี่ย